Let's kill this love. Yeah. สวัสดีค่ะพบกับดิฉันสตรอเบอรี่วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอ สินค้านี้ก็คือ ครีมทาผิวตรารัศมีวงกลมค่ะ ครีมนี้มีความพิเศษคือ เมื่อคุณทาแล้วมันจะทำให้ผิวของคุณเหลืองเหลืองเหลืองจนอุนจิต้องเรียกพี่ และอีกอย่างครีมนี้ไม่กันแดด ไม่กันน้ำ ไม่กันลม และก็ไม่กันฝนค่ะ วิธีการทานะคะก็แค่เปิดฝา ทุกคนคงจะเปิดได้ใช่ไหมคะ แล้วก็บีบค่ะ ทาค่ะ เหลืองค่ะ ถ้าใครสนใจครีมทาผิวตรารัศมีวงกลมให้โทรมาในตอนนี้ในเบอร์ 095 333 3333 เราจะขายให้คุณในราคา 400 บาท แต่ถ้าคุณโทรมาภายใน 3 วินาที ดิฉันจะลดให้คุณเหลือเพียง 390 บาทค่ะ รีบโทรมากันเยอะๆนะคะ ถ้าคุณโทรมาเร็วๆ เราจะแถมขนมป๊อกโกแลตค่ะ
كلهم ضدي، حضل أحبك، حضل أحبك.
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันสตรอเบอรี่วันนี้เรามีสินค้า
และอีกอย่างครีมนี้ไม่กันแดด ไม่กันฝน ไม่กันลม